بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى ورسولنا المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้า ในตอนที่สิบเอ็ดโดยการนำหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวันอาดาบมินบุลูกินมารอม หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของท่านเชคซอเลห์ บินฟาวซานบินอับดุลลาห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์และหนังสือต้นฉบับ ที่ท่านเชคอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านได้รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ประมวลเนื้อหาในเรื่องของจรรยามารยาทโดยอ้างอิงหลักฐานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนังสือของท่านมีชื่อว่าบุลูกุลมารอมเป็นหนังสือที่โด่งดังมากสำหรับบรรดานักวิชาการมักที่จะนำหะดีษเหล่านี้หรือนำตำราเหล่านี้มาตีแผ่มาพูดคุยมาลงรายละเอียดมาถ่ายทอดความรู้ต่างๆเหล่านี้เพราะเนื่องจากว่าตำราเหล่านี้อ้างอิงหะดีษจากท่านนบีวันนี้เรา มาสู่ หลักฐานในเรื่องของมารยาท ใน ลำดับที่สิบเอ็ดนั่นก็คือ ส่วนหนึ่งจากมารยาทการกินและการดื่มวันนี้เราเข้าสู่หะดีษที่ลำดับที่สิบเอ็ดโดยมีหะดีษรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลายัชรบันนะอะฮัดุมมินกุมกออิมะ อัครญะฮูมุสลิมหะดีษบทนี้ท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้รายงานและท่านได้กล่าวว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าลายัชรบันนะอะฮัดุมมินกุม ไม่อนุญาตให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดดื่มเครื่องดื่มสิ่งหนึ่งเป็นอันขาดในขณะยืน บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษนั่นก็คือสองศูนย์ สองหก ในบริบท ประเด็นที่ท่านอิหม่ามมุสลิมท่านได้กล่าวว่าบาบูกอรอฮิยะตุชุรบิกออิมานั่นก็คือเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมในการดื่ม ในขณะยืนนั่นเอง หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานท่านได้อธิบายว่าหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษหนึ่งที่บ่งบอกถึงจรรยามารยาทในเรื่องของการกินการดื่ม ว่าอันนะอัฟดอละอัยยัชรบันอินซานุวะฮุวะจาลิซุน และสิ่งที่ประเสริฐที่สุดและสิ่งที่สมควรที่สุดสำหรับมนุษย์หรือสำหรับผู้ศรัทธานั้นเมื่อเวลาเขาดื่มเครื่องดื่มหนึ่งเครื่องดื่มใดแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่เขานั้นจะต้องอะไร ดื่มในขณะที่นั่งนั่นเองดื่มในขณะที่นั่งเสมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นแบบอย่างในการกระทำ ในเรื่องของการดื่ม ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหนึ่งในมารยาท ของการดื่มนั่นก็คือการที่เขานั้นดื่ม โดยการหายใจครั้งหนึ่ง โดยการหายใจครั้งหนึ่งเมื่อเวลาดื่มในภาชนะหนึ่งภาชนะใดให้เขาดื่มโดยการที่ไม่ ดื่มในขณะที่หายใจนั่นเอง และส่งเสริมให้เขาดื่ม สามอึกหมายถึงดื่มสามครั้งและหายใจสามครั้งนั่นเอง การดื่ม โดยการที่เขาไม่ ดื่มในขณะที่หายใจในภาชนะ นั่นคือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะมีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีได้กล่าวว่าบีซาลาซาติอันฟาซินท่านนบีจะ ดื่มเครื่องดื่มโดยที่ท่านจะแบ่งเป็นสามครั้งหมายถึงหายใจสามครั้ง เมื่อเวลาดื่มและท่านก็เมื่อเสร็จครั้งที่หนึ่งท่านก็หายใจแล้วก็ดื่มต่อแล้วก็หายใจแล้วก็ดื่มต่อแล้วก็ท่านก็จะหายใจไม่ได้หายใจในช่วงเวลาดื่มน้ำนั่นเองเพราะเนื่องจากว่าการดื่มในขณะที่หายใจบางครั้งเวลาเราเนี่ยดื่ม และเวลาหายใจออกเนี่ยบางครั้งอาจจะมีอะไรอาจจะมีสิ่งปฏิกูลหรือสิ่งสกปรก ตกไปอยู่ในภาชนะอาจจะส่งผลอันตรายต่อคนที่มาดื่มทีหลังด้วยเหตุนี้หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีใน การในวิธีการของการดื่มนั่นเอง และก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หมายถึงท่านนบีนั้นได้เป็นแบบอย่างในเรื่องของการดื่มสามอึกแล้วก็หายใจสามครั้งอยู่ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีในเรื่องของการดื่มและท่านได้กล่าวว่าการดื่มในทำนองนี้ถือเป็นสิ่งที่ไม่สมควรในการดื่มในขณะที่เขานั้นได้หายใจลงไปในภาชนะ รหัสหะดีษห้าหกสามศูนย์และในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมส องหกเจ็ด นั่นเอง ในประเด็นต่อมา ทำไมถึง ท่านนบีถึงห้ามไม่ให้ดื่มในขณะที่หายใจเพราะเนื่องจากว่ามันอาจจะมีปฏิกูลหรือสิ่งที่มันตกลงไปในภาชนะและหลังจากนั้นทำให้ บุคคลอื่นมาดื่มต่อ เกิดสิ่งที่มันเป็นสิ่งสกปรกมากระจัดกระจายเข้าสู่ร่างกายของคนอื่นด้วยเหตุนี้ท่านนบีได้กล่าวว่าลายะตะนัฟฟะซูฟินอินาอย่าได้หายใจในภาชนะนั่นเองอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรี แล้วก็ ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมเช่นเดียวกันหะดีษก็คือรหัสหะดีษห้าหกสามศูนย์แล้วก็สองหกเจ็ดในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมส่วนการดื่มสามอึกแล้วก็หายใจสามครั้งอยู่ในบันทึกของอิหม่าม ของอิหม่ามอัลบุคอรี รหัสหะดีษห้าหกสามหนึ่งและบันทึกของอิหม่ามมุสลิมสองศูนย์สองแปดนั่นคือ สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เรานั้นหายใจสามครั้ง นอกพยานนอกเอ่อภาชนะเมื่อเวลาเราดื่มหรือเวลาเรากินให้เรานั้น หายใจนอกภาชนะที่เราดื่มน้ำ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในประเด็นนี้เนี่ย บรรดานักวิชาการได้มองว่าการดื่มในขณะนั่งนั้นถือเป็นสิ่งที่สมควรที่สุดและเป็นรูปแบบ การดื่มที่อัฟดอนคำว่าอัฟดอนก็คือรูปแบบที่ดีที่สุดและประเสริฐที่สุด วายุกรออัยยัชรบวะฮุวะกออิมุน และในประเด็นของการดื่มขณะยืนนั้นบรรดานักวิชาการบางท่านมองว่าไม่สมควรนั่นเองวะลายะฮรุมซาลิกะ และไม่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามในการดื่ม ในขณะที่เขานั้นยืน เพราะเนื่องจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีสายรายงานที่อ้างถึงท่านนบีการกระทำของท่านนบีมุฮัมมัด ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อเวลาท่านดื่มน้ำ ท่านดื่มน้ำซ้ำๆท่านดื่มในในขณะที่ท่านนั้นยืนบรรดานักวิชาการมองว่าเป็นการอะไรลียูบัยยีนันยาวาซาลิอุมมะติฮีเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าการดื่มในขณะยืนนั้น สามารถกระทำได้เป็นสิ่งที่อนุญาตเพื่อที่จะให้ประชาชาติของท่านได้รู้ว่าการดื่มในขณะยืนนั้นเป็นสิ่งที่อนุญาตนั่นเองเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่าน ตอวาฟ ในการประกอบพิธีอุมเราะห์หรือพิธีฮัจญ์หลังจากที่ท่านตอวาฟเจ็ดรอบณบ้านของอัลเลาะห์นั่นก็คือกะบะห์ท่านก็จะมาอะไร ท่านก็จะมาพอเสร็จในเรื่องของตอวาฟท่านก็จะมุ่งมาสู่การการละหมาดณมะกอมอิบรอฮีม และในช่วงของการประกอบพิธีฮัจญ์ก็เช่นเดียวกันเมื่อเวลาท่านได้ตอวาฟอิฟาดะห์ในวันที่สิบนั่นเองท่านก็จะหันมาดื่มน้ำซ้ำๆเพื่อที่จะแก้กระหายในช่วงที่ท่านได้ประกอบพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์ดังนั้น การดื่มของท่านนบีบ่งบอกถึง การดื่มในขณะที่ท่านยืนนั้นบ่งบอกถึงเป็นสิ่งที่อนุญาตแต่การนั่งถือเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด และบรรดานักวิชาการมองว่าการนั่ง ถือเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดส่วนการยืนรับประทานอาหารหรือการยืนดื่มน้ำถือเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและท่านนบีได้ทำเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อนุญาตเช่นเดียวกัน ใน ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในเรื่องของการกินการดื่มนั้นมีอยู่หลายหะดีษที่เกี่ยวข้องกับมารยาทลองมาดูในหะดีษในลำดับที่สิบสอง และท่านอิบนุฮะญัรอันอัสกอลานีท่านได้กล่าวว่าวะอันฮุรอฎิยัลลอฮุอันฮุหมายถึง จาก คำพูดของท่านอบีฮุไรเราะห์ ได้อ้างถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาอะกะละอะฮะดุกุมฟันยะกุนบิยามีนิฮิวะอิซาชะริบะฟันยัชรบบิยามีนิฮิฟะอินนัชชัยฏอนะยะกุลุบิชิมาลิฮิวะยัชรบุบิชิมาลิฮิอัครญะฮูมุสลิม ในหะดีษ ลำดับที่สิบสอง เป็นหะดีษที่บ่งบอกถึงมารยาทของการกินการดื่มเช่นเดียวกัน เป็นการเติมเต็มมารยาทในหะดีษก่อนหน้า หะดีษนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม มีรหัสหะดีษสองศูนย์สองศูนย์ และหะดีษบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่สู่เจ้าทั้งหลาย ดื่มหรือกินหรือรับประทานอาหารฟันยะกุนบิยามีนิฮีเขาจง ดื่มหรือจงกินด้วยกับมืออะไรมือขวาของเขาวะอิซาชะริบะฟันยัชรบบิยามีนิฮีเมื่อใดที่เขาได้ดื่มเครื่องดื่มอย่างหนึ่งอย่างใดให้เขานั้นดื่มด้วยกับมือขวาของเขาฟาอินนัชชัยฏอนะหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงดื่มมือขวาฟาอินนะเพราะแท้จริงชัยฏอนนั้นเมื่อเวลาเขาดื่มเมื่อเวลาเขากินเขากินด้วยกับมือซ้าย และเมื่อเวลาเขาดื่มเขาดื่มด้วยกับมือซ้ายนั่นคือ นั่นคืออะไรพฤติกรรมของชัยฏอนนั่นเองบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์หะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่บ่งบอกถึงมารยาทของการกินการดื่มด้วยมือซ้าย และการกินการดื่มด้วยมือ เมื่อด้วยมือซ้ายนั้นถือเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตเพราะเป็นการเลียนแบบชัยฏอน และส่วนหนึ่งของการกินการดื่มด้วยมือขวานั้นถือเป็นแบบอย่างและเป็นเครื่องหมายของจรรยามารยาทที่ศาสนาอิสลามนั้นส่งเสริมด้วยเหตุนี้หะดีษบทนี้บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงจรรยามารยาทที่อิสลามนั้นได้เหลา รวมถึงความ ความอะไรเขาเรียกว่า จรรยามารยาทที่อิสลามนั้นได้บ่มเพาะตั้งแต่เล็กจนกระทั่ง เติบใหญ่ด้วยนี้มารยาทเหล่านี้เป็นมารยาทที่ผู้ปกครองและก็เด็กกำพร้าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเจริญรอยตามแบบอย่างของท่านนบีในเรื่องของการกินการดื่มด้วยกับมือขวานั่นเอง และพยายามที่จะห้าม บุตรหลานของท่านและจงเป็นแบบอย่าง เพื่อที่จะ เป็นแบบอย่างแก่คนรุ่นหลังนั่นก็คือการกินด้วยกับมือขวา และพยายามหักห้ามพยายามสอนพยายามบอกลูกหลานของท่านให้กินมือขวาและอย่าได้กินมือซ้ายนั่นเอง ใน หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกหลายสำนวนมากมีสำนวนที่บันทึกโดย อิหม่ามอัลบุคอรี บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวุดนั่นเองขออภัย อิหม่ามอบูดาวุดได้บันทึกในหนังสือของท่านในรหัสหะดีษสามสิบสองในเรื่องของไม่สมควรในการที่บุคคลหนึ่งถืออวัยวะเพศของเขาด้วยมือขวาเพื่อเป็นการอะไรฟินอิสติบรอเพื่อเป็นการสงวน ในเรื่องของการถืออวัยวะเพศด้วยกับมือขวาเพราะมือขวานั้น ในหลักการศาสนาอิสลามมือขวานั้นเพื่อเพื่อที่จะจับต้องสิ่งที่มันสะอาดดังนั้นมีหะดีษรายงานจากท่านฮัฟซอฮ์ภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะจอะลุยามีนะฮูลิฏออามิฮิวะชะรอบิฮิวะซิยาบิฮิวะยะจอะลุชิมาละฮูลิมาซิวาซาลิก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นแบบอย่างในประเด็นเหล่านี้ในเรื่องของการกินการดื่ม ท่าน ได้ปรากฏว่าท่านนั้น ท่านจะทำให้มือขวาของท่านนั้น เจาะจงไปด้วยการกิน การดื่มเจาะจงมือขวาของท่านในเรื่องของการกินการกินอาหารการดื่ม และการสวมใส่ เสื้อผ้าของท่านด้วยกับมือขวานั่นเองด้วยกับทางขวานั่นเองวะจะจะอาลูชิมาละฮูลิมาซิวาซาลิกและท่านจะจะแบ่งมือซ้าย ในสิ่งที่มันสกปรกสิ่งที่มันไม่ชอบนั่นเองสิ่งที่มันไม่ชอบด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีหะดีษที่รายงานจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านหญิงอาอิชะฮ์ท่านได้กล่าวว่ากานะยะดูรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันยุมนะลิตุฮูริฮิ มือของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมือขวาของท่านเพื่อสิ่งที่มันสะอาดสิ่งที่มันสะอาดท่านจะเริ่มด้วยกับมือขวาวะตออามิฮีด้วยกับอาหารการกินของท่านท่านจะแบ่งมือขวาของท่านเพื่อที่จะอะไรหยิบเพื่อที่จะจับเพื่อที่จะให้ด้วยกับมือขวาวะกานัตยะดูฮุนยุสรอส่วนมือซ้ายของท่านท่านจะทำภารกิจถ่ายทุกข์ลิคอลาอิฮิวะมากานะมินอาซาและสิ่งที่มันสกปรก สรุปได้ว่าหะดีษของท่านหญิงอาอิชะห์บ่งบอกถึงว่ามือขวาของท่านนบีนั้นเพื่อสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สะอาดสิ่งที่มันมีเกียรตินั่นเองมือขวาของท่านท่านจะแบ่งสิ่งที่มันมีเกียรติสิ่งที่มันสะอาดส่วนมือซ้าย จะแบ่งใน บริบทของท่านนั่นก็คือสารบบชีวิตของท่านท่านจะแบ่งด้วยกับ มือซ้ายสิ่งที่มันสกปรกการสวมใส่อะไรบ้างการเข้าห้องน้ำด้วยกับอะไรเท้าซ้ายอันเนื่องมาจากการเข้าห้องน้ำนั้น เป็นสิ่งที่สกปรกเมื่อเวลาออกจากห้องน้ำท่านก็จะ ก้าวเท้าขวานั่นเองและเข้ามัสยิดท่านจะก้าวเท้าขวาเมื่อเวลาออกจากมัสยิดท่านก็จะก้าวเท้าซ้ายในเรื่องของการกินเช่นเดียวกันการสวมใส่การใส่รองเท้าท่านจะเริ่มด้วยกับอะไร เท้าขวาและท่านจะถอดด้วยกับเท้าซ้ายด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะสรุปได้ว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะไรที่เป็นสิ่งที่มีเกียรติท่านจะเริ่มด้วยกับมือขวาท่านจะเริ่มด้วยกับ ทางด้านขวาอะไรที่เป็นสิ่งที่สกปรกและสิ่งที่มันไม่เหมาะสมสิ่งที่ไม่มีเกียรติท่านก็จะเริ่มด้วยกับทางซ้ายหรือเท้าซ้ายหรือมือขวามือซ้ายของท่าน ดังนั้นบทสรุปของหะดีษบทนี้บ่งบอกถึงศาสนาอิสลามนั้นให้ ให้เรานั้นปฏิบัติแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นแบบอย่างเอาไว้ในเรื่องสารบบชีวิตต่างๆที่มนุษย์นั้น ใช้ชีวิตอยู่เป็นประจำการที่หลักการศาสนามาคอนโทรลเหล่านี้มันเพื่อเป็นการอะไรเพื่อเป็นจรรยามารยาทของมนุษย์เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นอยู่ในครรลองศาสนาของอัลลอฮ์อย่างพร้อมเพรียงกันและเหมือนกันไม่มีศาสนาใดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่สอนในประเด็นเหล่านี้เว้นแต่หลักการศาสนาอิสลามดังนั้นจงภาคภูมิใจว่าเรานั้นอยู่ในศาสนาอิสลาม มีศาสนาที่คอยกำกับสารบบชีวิตของเรา สารบบในเรื่องของกิเลสของเราให้อยู่ในคันลองศาสนาอิสลาม วันนี้เราจงพอใจ เราจงภาคภูมิใจว่าเรานั้นอยู่ในแนวทางศาสนาของพระผู้ทรงสร้างผู้เป็นเจ้า วันนี้เราภูมิใจแล้วหรือยังว่าเรานั้นมีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองและก็บุคคลทั่วไป ก็อินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อในตอนที่สิบสอง กับโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้า ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์